ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย
บริการเพิ่มรอยยิ้มที่ศูนย์บริการลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตทั่วประเทศ
เราคือสถาบันคุ้มครองเงินฝาก เพื่อทุกอนาคตการออมเงินของคนไทย
ธนาคารเกียรตินาคิน ทุกความคิดเป็นไปได้
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะมาอัปเดตที่ตลาดหุ้นไทยกันสักเล็กน้อยค่ะล่าสุดนะคะดัชนีนั้นปรับเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
3.82 จุดค่ะมายืนอยู่ที่ 980.69 จุดนะคะด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,900 กว่าล้านบาทค่ะ
ค่ะ
มีหุ้นของไรมอนแลนด์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะหลังจากคาดการณ์ว่า The River นั้นจะสามารถสร้างรายได้แบบก้าวกระโดดในปี 55 ค่ะ
ค่ะพูดถึงนะคะเรื่องของทิศทางการลงทุนนะคะในช่วงที่เกิดน้ำท่วมนะคะแล้วก็รอไปจนถึงกว่าจะฟื้นฟูปีหน้าเนี่ยมีหลายตัวนะคะในด้านของหุ้นที่จะได้รับผลประโยชน์ด้วยส่วนเรื่องของทองคำเนี่ยก็มีปัจจัยที่จะกระทบแตกต่างกันไปค่ะในด้านของการพิจารณาการลงทุนส่งท้ายปีนะคะมีปัจจัยอะไรที่ต้องคำนึงบ้างไปติดตามเก็บตกจากงานสัมมนาหุ้นทองกองทุน
ค่ะ
2012 จาก Money Expo เชียงใหม่ค่ะ
เชิญค่ะ
ทีนี้เนี่ยช่วงนี้ถือว่าเข้าโค้งสุดท้ายของปีละ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่อะไรๆก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ในด้านของการเงินการลงทุน ตลาดหุ้นก็น่าจะสดใสขึ้น ทองก็จะแพงแพงแพง <laughs> ใช่ไหมคะ ราคาก็จะขึ้นลงทุนก็จะได้กำไร กองทุนที่จะรับปีใหม่ก็ออกมาเยอะด้วยนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะลงทุนอะไรเนี่ยให้พี่กันเริ่มก่อนดีกว่าว่า ตอนนี้เนี่ยปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงก่อนเลยสำหรับปีหน้านะคะ นอกจากน้ำท่วมในบ้านเราเมื่อไหร่จะฟื้นแล้วปัจจัยต่างประเทศ มีอะไรบ้างที่ต้องนำเอามาพิจารณาคะ
ผลกระทบจากน้ำท่วมที่เข้าไปตอนนี้เนี่ยต้องดูระยะเวลาว่ากินระยะเวลายาวนานแค่ไหนนะครับและจะไปกระทบ เศรษฐกิจสำคัญสำคัญส่วนเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอีกหรือเปล่านะครับเท่าที่เราตรงนี้เนี่ย ตรง นิคมอุตสาหกรรมตรงอยุธยาเนี่ยโดนหมดนะครับก็ยังเหลืออีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้มากนักนะครับแล้วเราต้องดูว่ามันกินระยะเวลานานไหมถ้านานแน่นอนกระทบ GDP นะครับกระทบ earnings หุ้นหลายๆตัวอย่างแน่นอนอันนี้คงต้องมองจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ หนี้สินยุโรป ไม่รู้แปลกมากบางวันยิวอิตาลี 7% หุ้นลง อีกวันกับอีกวันหนึ่งก็ลงมาพอขึ้นกลับไป 7% อีกทีหุ้นขึ้น ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้เขาดูยังไงนะครับแล้วดูประเทศก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากวิกฤตจากยุโรปตอนนี้จะเห็นบอกก็มีประเทศอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับอันนี้ผมว่าวิกฤตเหล่านี้ต้องตามดูแล้วต้องดูด้วยว่าตลาดอ่านยังไงนะครับ
ค่ะก็ได้ฟังนะคะเบื้องต้นนะคะสำหรับปัจจัยที่จะเกี่ยวข้องแล้วก็มีผลต่อการลงทุนต่อเนื่องจากปลายปีนี้ไปจนถึงปีหน้าด้วยนะคะทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่ต้องติดตามกันก็คือเรื่องของทองคำเมื่อครู่นี้คุณนัทบอกว่าทองคำจะเป็นขาขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างที่จะขึ้นเนี่ยอาจจะมีย่อบ้างลงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีปัจจัยอะไรบ้างคะที่จะมีผลต่อราคาทองคำปีหน้าค่ะ
ค่ะก็อย่างเมื่อกี้ก็ฟังปัจจัยในประเทศไปเยอะแล้วนะคะเราเดี๋ยวมาพากันไปปัจจัยต่างประเทศดีกว่านะคะเพราะว่าเนื่องจากอย่างที่บอกว่าราคาทองคำก็มีผลมาจากปัจจัยต่างประเทศทั้งหมดนะคะเพราะว่าอีกแง่หนึ่งก็คือในแง่ค่าเงินบาทซึ่งอาจจะเกี่ยวกับฟันโฟบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ปัจจัยส่วนใหญ่ก็คือเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะอย่างแรกเลย ปัญหาปัจจัยท็อปฮิตในตอนนี้ก็คือหนี้ยุโรปนะคะอย่างที่เมื่อกี้ทางพี่การพูดไปแล้วนะคะว่าเอ๊ะทำไมอิตาลีพันธบัตรรัฐบาลสูงขึ้น 7% กว่า ทุกอย่างร่วงหมดนะคะตลาดหุ้นตลาดทองคำร่วงหมดนะคะพออีกครั้งหนึ่งขึ้นมาอีกครั้งแต่ว่าน้อยกว่าที่คาดนะคะคนก็คาดการณ์ว่าดีกว่าที่คาดไว้นะคะตรงนั้นก็ทำให้ขึ้นไปอีกนะคะก็คือลงลงขึ้นขึ้นในนี้ก็คือต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะยิ่งปัญหาในยุโรปอย่างล่าสุดนะคะทางกรีกหรือว่าแม้กระทั่งอิตาลีที่ลุกลามไปนะคะปัญหาจะลุกลามไปอิตาลีหรือไม่เพราะว่าอิตาลีก็ถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่นะคะแล้วก็มีหนี้อยู่ 120% ของ GDP ของอิตาลีนะคะก็เรียกได้ว่าสูงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าปัญหานี้ลุกลามมากขึ้นตรงนี้ต้องบอกว่าก็ปกติจะส่งผลบวกกับราคาทองคำนะคะ
มาฟังพี่จูนช่วยฟันธงเลือกให้หน่อยบ้างดีกว่าค่ะว่าอย่างปีหน้า 2012 จะมาแล้วปัดตั้งชื่อหัวข้อทีมเราตั้งกันว่าหุ้นทองกองทุนนะคะหลายคนบอกว่าแหมอยากจะเทใจไปที่หุ้นเพราะพี่กันล่อหล่อคุณนัทก็สวยมากเลย
อันนั้นเรื่องจริง
<laughs> นะคะคุณนัทก็น่ารักอยากจะลงทองบ้าง
เอ๊ะถ้าดิฉันตอบว่าไม่เลือกนี่ก็จะโกรธไหม
<laughs> พี่จูนก็น่ารักมากเลยไม่รู้จะเลือกอะไรดีไงพี่จูนจะแนะนำยังไงดีคะ
นะคะ จริงจริงต้องถามว่าหุ้นทองคำนะคะที่ทางถามบอกว่ามันขึ้นไหมขึ้น GDP เมืองไทยขึ้นไหมปีหน้ายังขึ้นอยู่ยังเป็นบวกอยู่แต่มันไม่ใช่เท่ากับ 7.8% ที่ผ่านมานะคะอาจจะ 3-4% นะคะงั้นถามบอกว่า2ตัวนี้มันขึ้นมันก็ไม่ได้ขึ้นไปตลอดมันถือว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงค่ะนะคะงั้นอย่างแรกเลยที่ถามบอกว่าควรลงไหมบอกได้เลยว่าควรลงนะคะเพื่อที่ว่าพอร์ตของเราเนี่ยถ้าเอาฝากไว้นะคะไม่กระจายการลงทุนเลยนะคะฝาก 1% เนี่ยคุณกำลังทำให้ค่าของเงินคุณติดลบนะคะแต่ลงเนี่ยลงยังไงนะคะก็ต้องบอกว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะเรามีความรู้แค่ไหนนะคะถ้ารับความเสี่ยงได้เยอะนะคะก็ต้องบอกว่าอย่างที่จัดอาจจะหุ้น30นะคะทองคำนะคะ 5-15 นะคะอันนี้เป็นแล้วแต่สัดส่วนนะคะว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะก็เป็นหลักการนะคะที่เอามาฝากกันค่ะส่วนใครบอกว่ายังไม่หนำใจนะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาค่ะเพราะว่าคุณอุมาพันธ์นะคะจะมารอให้คำปรึกษาทางด้านการเงินกับเราต่อค่ะกลับมาติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ